สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาปลูกมะเขือพวงในกระถาง ก่อนที่จะปลูกมะเขือพวงในกระถางเราต้องเพาะเมล็ดก่อนค่ะ ที่ผ่านมานะคะ แม่มะลิซ้อนบอกวิธีการปลูกโดยการปักชำต้นปักชำกิ่ง แต่วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาบอกวิธีปลูกด้วยการเพาะเมล็ดก่อน ขั้นตอนในการปลูกเพาะเมล็ดขั้นแรกนะคะ เราก็ต้องเตรียมกระถางก่อน นี่ก็จะเป็นกระถางประมาณ 4-5 นิ้ว กระถางไม่ใหญ่นะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะนำมาเพาะเมล็ดมะเขือพวง ก็ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางก่อนก็ได้ เพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือใบไม้สดและใบไม้แห้ง เมื่อย่อยสลายแล้วก็จะเป็นปุ๋ยให้มะเขือพวงของเราต่อไปนะคะ ก็ใส่ให้เต็มกระถางเลยค่ะ เพราะว่าในอนาคตดินก็ต้องยุบอยู่แล้ว เพราะว่าเราใส่ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งลงไป ก็แล้วแต่ว่าท่านมีใบไม้อะไรนะคะ ใส่ดินให้เต็มกระถาง ดินที่เตรียมไว้นะคะ ดินเพาะก็คือดินร่วน1ส่วน แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน1ต่อ1ทั้งหมดไม่ต้องร่อนนะคะ เพราะว่ามะเขือพวงเป็นผักยืนต้น ขนาดเล็กนะคะ เป็นผักยืนต้น ก็คือทนความแห้งแล้งทนแดดทนฝนได้เป็นอย่างดี นี่เป็นเมล็ดมะเขือพวงแม่มะลิซ้อนเก็บจากต้นเก็บนานแล้วล่ะค่ะ เป็นเดือน เคยดูจะงอกไหม น่าจะงอกนะคะ แต่คงงอกไม่เยอะ อาจจะงอกประมาณ 2-3 ต้น ก็ใส่ไปเลยนะคะ ไม่ต้องล้างไม่ต้องอะไร มะเขือพวงเกิดง่าย แล้วก็กลบเกลี่ยกลบ เกลี่ยกลบแล้วก็รดน้ำวางไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ หลังจากรดน้ำแล้ว เราจะวางไว้ในร่ม วางตากแดด วางซอกตรงไหนก็ได้ วางทิ้งๆไว้ เดี๋ยวก็งอก เผลอแป๊บเดียวก็งอกแล้ว บางทีเรารดน้ำจนลืมให้จำให้ได้ว่านี่เป็นกระถางของมะเขือพวงที่เราเพาะไว้ ถ้าจำไม่ได้ก็ทำป้ายปักไว้นะคะ ผ่านไป1เดือนค่ะ ผ่านไป1เดือนแม่มะลิซ้อนก็รดน้ำทุกวัน จะรดเช้าหรือเย็นก็ได้ วางกระถางไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก แล้วแต่ซอกมุมตรงไหนที่จะมีให้วาง ก็รดน้ำทุกวันนะคะ นี่เห็นไหมคะ ผ่านไป1เดือนมะเขือพวงของแม่มะลิซ้อนใหญ่มาก ต้นใหญ่นะคะ ต้นเกือบฟุตค่ะ เกิดแค่ต้นเดียวก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยๆเพาะไป เกิดต้นเดียวนี้ก็เก็บกินไม่หมดนะคะ แม่มะลิซ้อนปลูกประมาณ8-9 ต้นถึง10ต้นได้เก็บขายนะคะมะเขือพวงในกระถางได้เก็บขาย เก็บขายที่ตลาดเก็บแจกเพื่อนบ้าน เดี๋ยวมาย้ายต้นกล้าลงกระถาง8นิ้วนะคะ แม่มะลิซ้อนจะย้ายต้นกล้าลงกระถาง8นิ้ว หรือว่าใครมีกระถางมังกร กระถาง10นิ้ว12นิ้วก็ได้ กระถาง8นิ้วขึ้นไปค่ะมะเขือพวงในกระถาง ก็ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางเช่นเดิมเพื่อ ไม่ให้ดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำและเพื่อเป็นปุ๋ยหมักให้กับมะเขือพวงในอนาคตค่ะ แม่มะลิซ้อนใส่ใบไม้สดใบไม้แห้งผสมกันนะคะ ใส่ลงไปเยอะๆ จะได้เป็นปุ๋ยหมัก ให้มะเขือพวงของเราในอนาคต แล้วก็ใส่ดินปรุงลงไป ปรุงก็สูตรเดิมนะคะ สูตรเดิมกับ ดินที่เราเพาะต้นกล้าเพาะเมล็ดมะเขือ คว่ำกระถางลง คว่ำกระถางลงนะคะ แล้วก็วางมะเขือลงไป วางตุ้มดินลงไป พยายามอย่าให้ตุ้มดินแตก ถึงตุ้มดินแตกก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าไม่ให้แตกมะเขือพวงก็จะฟื้นตัวเร็ว เพราะว่ามะเขือพวงเป็นผักที่ปลูกง่าย ทนแล้งนะคะ ไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวันก็ได้ 2-3 วันรดครั้ง แต่แม่มะลิซ้อนจะรดทุกวัน รดวันละนิดละหน่อยไม่รดมาก รอน้ำฝนบ้าง ฝนตกลงบ้าง นะคะ ก็ 2-3 วันรดครั้งก็ได้มะเขือพวง ใส่ดินให้เต็มกระถางเลยนะคะ หลังจากปลูกแล้วจะวางตากแดดหรือวางที่ร่มลำไรก็ได้มะเขือพวงปลูกง่ายนะคะ ปลูกง่ายติดง่าย หลังจากที่เราปลูกเราก็รดน้ำทุกวันจะเช้าหรือเย็นก็ได้ช่วงปลูกใหม่ๆถ้าติดดีแล้ว2 วันรดครั้ง3 วันรดครั้งหรือวันเว้นวันก็ได้จะรอน้ำฝนสัก 2-3 วันก็ยังย่อมได้แต่ช่วงที่ปลูกใหม่ๆเราก็ต้องรดน้ำทุกวันจะเช้าหรือเย็นก็ได้ กระถางนะคะจะวางซ้อนถ้าจะให้ดีวางกระถางซ้อนกระถาง ก็จะทำให้รากยึดกับดินมากยิ่งขึ้นถ้าเป็นพื้นปูน ถ้าเป็นพื้นดินนี้เราก็วางกระถางลงพื้นดินเลย เราก็บำรุงด้วยอ พอเราปลูกไปนานๆนะคะ เราก็บำรุงด้วย ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหรือว่าถ้าท่านใดมีปุ๋ยคอกก็ใส่ปุ๋ยคอก มีน้ำหมักชีวภาพก็ลดลงไป แล้วถ้า ติดลูกติดผลแล้วเราเก็บลูกมะเขือพวงออกเราก็ตัดแต่งกิ่งให้เขาแตกยอดออกมาใหม่ การวางกระถางมะเขือพวงนะคะ ให้โดนแดดจัดก็จะดีนะคะ เพราะว่ามะเขือพวงเป็นพืชผักที่ชอบแดดจัด หรือว่าถ้าไม่มีแดดทั้งวัน โดนแดดสักครึ่งวันก็ยังได้ ก็พอได้อยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นมะเขือพวงในกระถาง อันนี้วางไว้ในกระถางมังกรค่ะ ไม่ใช่วางไว้ในกระถางมังกรปลูกลงกระถางมังกร ซึ่งเป็นกระถางค่อนข้างใหญ่ แม่มะลิซ้อนก็ไม่ได้ซ้อนกระถาง เพราะว่ากระถางใหญ่กระถางมังกรนะคะ ก็กระถางกว้างประมาณฟุตหนึ่ง มะเขือพวงต้นนี้ก็เกิดจากการเพาะเมล็ดเช่นกัน จะมีบางต้นที่เกิดจากการชำกิ่ง นี่จะวางกระถางผักกาดขาวเบากระถางเล็กๆไว้ บังเอิญเป็นช่วงหน้าร้อนผักกาดขาวเบาก็ได้ ใบมะเขือพวงพรางแดดให้ ก็จะ เก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ ผักกาดขาวเบา นี่ก็จะเป็นมะเขือพวงนะคะกำลังติดลูก โอ้โห ดกมากเลยค่ะ อันนี้แค่กิ่งเดียวนะคะเนี่ย ปลูกในกระถางยังงามขนาดนี้ แล้วคราวนี้ ก็ประมาณอีกสัก 2-3 วันแม่มะลิซ้อนก็จะเก็บ แล้วนะคะ เก็บไป แกงใส่เนื้อสัตว์ แกงกะทิ เก็บไปกินกับน้ำพริกกะปิ การปลูกผัก ผลไม้ในกระถางเนี่ยเราต้องหมั่นตัดแต่งนะคะ ต้องหมั่นตัดแต่งกิ่งออก อย่าให้รก ไม่งั้นจะไม่สวย เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะตัด ใบ ตะไคร้ออก รกเหลือเกินใบตะไคร้ ก็ตัดออก ตัดแล้วก็นำใบตะไคร้ไปไว้ไล่ยุงค่ะ ไปวางไว้ตามซอกต่างๆในบริเวณบ้าน หลังจากที่แห้งแล้วเราก็ยังไปทำปุ๋ยหมักได้อีก แม่มะลิซ้อนก็จะตัดแต่งกิ่ง ส่วนมากก็จะทำช่วงเย็นหลังเลิกงานนะคะ พวกกิ่งมะเขือ กิ่งขนุน กิ่งมัลเบอรี่ ใบไม้ต่างๆ ใบไม้พืชผักสมุนไพรเนี่ย แม่มะลิซ้อนก็จะหมั่นตัดแต่งกิ่งหมั่นเล็มออกนะคะ เพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อไม่ให้รก ไม่เช่นนั้นรก นะคะ รกบ้านเราก็ตัดแต่งให้สวย พอเราตัดแต่งปุ๊บเนี่ย พวก ผักผลไม้ต่างๆของเราเนี่ยจะติดลูกได้ดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือพวงหรือว่ามะเขือเปราะนะคะ ถ้าเราดูแลดีๆ รดน้ำดีๆเนี่ย ปลูกในกระถางก็ กินได้มากกว่า 1 ปีนะคะ อย่างมะเขือพวงเนี่ย3 ปีต้นก็ไม่ตายนะคะ เราก็ตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยๆเขาก็จะแตกยอดออกมาแล้วก็ เป็นดอกออกดอก แล้วก็ติดลูกให้เรากินทั้งปี ต้นแม่ที่มะเขือพวงที่แม่มะลิซ้อนปลูกเนี่ยได้3 ปีแล้วนะคะ ปลูกในกระถางเนี่ยได้3 ปีแล้ว อายุจะยืนมากมะเขือพวงอ่ะ ครบ3 ปีแล้วยังไม่มีวี่แววว่าจะตายเลยนะคะ พอเขาติด ดอกติดผลให้กินปั๊บเนี่ย พอเราเก็บเสร็จเราก็รีบตัดแต่งซะ แล้วก็เอากิ่งเอาใบของมะเขือพวงมะเขือเปราะเนี่ย ไปทำปุ๋ยหมัก นะคะ ไปทำปุ๋ยหมัก เวลาเรามีเศษอาหารเนี่ย เราก็เอาเศษอาหารใส่ กระถางหรือว่าใส่ตะกร้า ใส่กระถางพลาสติกก็ได้กระถางปลูกต้นไม้เราเนี่ยที่มีก้นนะคะ แล้วก็ไปวางไว้บนดิน ไปวางไว้ซอกดินซอกกำแพงเนี่ย เอาเศษอาหารใส่ แล้วก็เอาใบไม้สดใบไม้แห้งที่เราตัดแต่งกิ่งเนี่ยไปวางทับ เศษอาหารใส่ใบไม้แห้งวางทับ แล้วก็ราดน้ำหมักชีวภาพลงไป ประมาณ 2-3 เดือนก็เป็นปุ๋ยหมักจากเศษอาหารให้ เราได้ มาปลูกผักต่อไป เศษอาหารก็ไม่ต้องทิ้งให้มันเหม็น ใบไม้สดใบไม้แห้งก็ไม่ต้องไปทิ้งให้มันเป็นภาระของพนักงานเก็บขยะ เราก็สามารถบริหารจัดการได้ ก็ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อปุ๋ยคอก หรือว่าปุ๋ยวิทยาศาสตร์มาใส่นะคะ เราก็ทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร แม่มะลิซ้อนมีคลิปจากปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนะคะ ให้ไปหาดู มีคลิปวิดีโอใน YouTube ในเพจ Facebook ให้ทุกท่านได้ศึกษาเก็บเกี่ยวความรู้ ปลูกผักปลอดสารพิษกิน ปีนี้แม่มะลิซ้อนก็จะเกษียณแล้วอีกไม่กี่เดือนนะคะ 30 กันยา 2565 ก็จะเกษียณละ พอเกษียณก็ยังทำงานอยู่นะคะ ช่วงเช้าถึงเย็นเนี่ย ถึง 5 โมงเย็น 6 โมงเย็นก็ยังคงทำงานอยู่ เพราะว่าก็ยังมีภาระ ทำงานเกี่ยวกับบัญชีบริษัท แม่มะลิซ้อนก็รับราชการแล้วก็จะเกษียณ แล้วก็จะทำบัญชีบริษัทต่ออีกสักประมาณอายุ 70 ปีก็จะหยุด สำหรับช่อง YouTube ในการปลูกผัก ในอาหารหรือว่าปลูกพืชผักที่โคกหนองนาก็ยังทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดแรงไม่อยากหยุดทำงานนะคะ เพราะว่าการทำงานเนี่ยเป็นการพัฒนาสมอง ไม่อยากอยู่เฉยๆ ถ้าเราอยู่เฉยๆเดี๋ยวเราก็จะเป็นโรคอัลไซเมอร์ความจำเสื่อม ก็จะทำไปเรื่อยจนกว่าจะ หมดแรงทำนะคะ ช่อง YouTube ก็ติดตามนะคะ ติดตามช่อง YouTube แม่มะลิซ้อน ติดตามเพจ Facebook แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ จะมีวิธีการปลูกผักต่างๆ ในพื้นที่แคบให้ดูนะคะ เราจะต้องได้กินผักปลอดสารพิษ ไม่ต้องไปซื้อผักที่ตลาดกิน ซึ่งเขาไม่ทราบว่าเขาฉีดยาสารเคมีอะไรบ้าง ค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ